นับเป็นบุญ คุณที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้มาประสบ ยอดวิชา คือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวา ที่แสนล้ำค่า วิชาปราบมาร เพราะเมตตา บารมีหลวงพ่อ ผู้ไม่ท้อค้นจนเจอทางนิพพานนำธรรมมาช่วยคนให้พ้นภัยพานสอนลูกและหลานให้ผ่านพ้นกรรม พระมงคลเทพมุนีมหาปูชนียาจารย์องค์พระผู้ทรงญาณเชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา รักพ่อสุดหัวใจลูกกราบบูชา ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา
สา
สาธุ
สา
สา
ธุ
ธุ
สา
สาธุ
ธุ
เราต้อง ขอบพระคุณผู้ที่ถ่ายภาพนี้มานะจ๊ะ เก็บเอาไว้ แล้วก็ได้ อนุญาตเอาให้ให้ครูผู้ใหญ่เนี่ย มา ได้เห็นภาพท่าน และได้นำมาถ่ายทอด แม้เราจะไม่มีบุญเกิดในยุคของท่านก็ตามแต่ได้เห็นท่านใน ในภาพยนตร์ที่เก็บบันทึกเอาไว้ ก็เหมือนเราอยู่ในยุคของท่านเลย เหมือนอยู่ในใต้ร่มบารมีของท่านเลย เห็นไหมเจ้าว่าบุคลิกท่านสงบสงเงียมสง่างามมาก มีอำนาจอยู่ในตัว มี power มีอะไร อยู่ในตัว ครูผู้ใหญ่ชอบ ปั้นท่านนะรูปหน้าท่านชอบมากเลย ชอบริ้วรอยอะไรของท่านเนี่ยแปลกมากจะจำได้ทุกเส้นเลย ที่ริ้วรอยของท่านเนี่ย ชอบ เพราะว่าการเวลาที่ผ่านไปทำให้เกิดริ้วรอยนั้น สั่งสมในบารมีธรรมมาตลอด ทั้งทำด้วยตัวเองและก็สั่งสอน ผู้อื่นด้วย และโดยเฉพาะทำวิชาปราบมาร เป็นทีมอะไรต่างๆสอนนักเรียน นักศึกษาวิชาธรรมกายในโรงงานทำวิชา ท่านไม่ได้ไปไหนนะ มโนปณิธานท่านว่า ถ้าปราบมารไม่สำเร็จไม่ไปแรมราตรีที่ไหนก็ไม่ไปค้างคืนที่ไหน เพราะฉะนั้นท่านก็จะ อยู่ระหว่าง โรงงานทำวิชา หอฉันแล้วก็ขึ้นสอนธรรมะ โบสถ์พระอุโบสถรอบวัด ตรวจวัด ไปตามกุฏิต่างๆมี พระเถระรุ่นเก่าๆเนี่ยตอน ครูใหญ่บวชใหม่ๆจะเข้าไปกราบเรียนท่านอยู่กุฏิหลังเล็กๆใหญ่กว่าตัวคนหน่อยนึงเวลานอนเนี่ย เล็กๆโอ้ต่อกันไปเหมือนรังนกเลยนะ คือเคยมากราบขอ อาศัยร่มบารมีท่านอยู่ที่วัดเนี่ยพุทธบุตรองค์ไหน ท่านบอกไปดูที่มีที่ไหม ก็ ต่อกุฏิกันคืนนั่นเลยมากลางคืนเนี่ย ก็ยังได้ทันเห็นนะ แม้ไม่ทันเห็นนั่นแต่ยังได้ทันเห็นกุฏิ ต่อต่อเออ แปลว่า เรื่อง ไม่มีเรื่องลำบากใจอะไรเลยเนี่ยที่ก็เอาแค่นอนอย่างนั้นเองเพราะที่นอนสุดท้ายเรานี่เล็กกว่านี้เยอะ อืม นี่มันแค่ พอดีตัวเราใส่ลงไปแค่นั้นเอง กุฏิที่ใหญ่กว่านั้นเยอะ แต่เราก็เห็นเล็กกว่ากุฏิทั่วไปเนี่ย เล็กๆโอ้อยู่กันได้ไงก็ไม่ทราบ ขออยู่ได้ใกล้ท่านได้ศึกษาธรรมะจากท่าน เรามาเท่าไหร่ท่านก็เลี้ยงหมดเลย นี่ ในบารมีธรรมท่านก็จะมีผู้มาเลี้ยงพระ และทุกรูปอยู่นั่นนี่ ต้องปฏิบัติธรรม ถ้าไปทำวิชาก็ต้องไปเทศสอนต้องไปทำงานโยธา นี่จะ ปฏิสังขรณ์ ซ่อมแซมอะไรต่างๆเหล่านั้น แล้วท่านจะขึ้นเทศในพระโบสถ วันละสิบนาทีเนี่ยทุกวันสม่ำเสมอ เพราะนั้นใครได้อยู่ใกล้ท่านถือว่ามีบุญมีบารมี มากๆที่เกิดในยุคของท่านเนี่ย